แนะนำ 5 วิธีลงทุนหรือทำธุรกิจแบบอิสลามนะครับ โดยเชคมูฮัมหมัดอันนะควีคอเตบประจำมัสยิดกลางคูเวตนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับผมมีโอกาสได้ไปเป็นวิทยากรนะครับใน เพจหนึ่งนะครับที่ได้เชิญผมไปบรรยายในหัวข้อการเงินแล้วก็การลงทุนตามรูปแบบอิสลามนะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็ได้รับเกียรติจากเชคมูฮัมหมัดอันนะควีซึ่งท่านเนี่ยเป็นคอเตบประจำมัสยิดกลางคูเวตนะครับ เชคเนี่ยได้เข้ามาใน session ของ Zoom เนี่ยนะครับในช่วงหนึ่งในระยะเวลาสั้นๆนะครับ ผมจึงได้สรุปสิ่งที่เชคได้พูดในวันนั้นออกมาเป็น 5 วิธีการลงทุนหรือว่าทำธุรกิจแบบอิสลามนะครับ ข้อที่1ครับเชคบอกว่าให้เราเนี่ยโฟกัสการลงทุนที่ฮาลาลเท่านั้น เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับการลงทุนหรือว่าการทำธุรกิจเนี่ยมีหลากหลายวิธีมากนะครับ ทั้งฮาลาลแล้วก็ไม่ฮาลาล ดังนั้นเนี่ยเราในฐานะมุสลิมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องโฟกัสการลงทุนที่ฮาลาลเท่านั้น ซึ่งเราก็จะต้องมีความรู้ในการที่จะแยกแยะว่าอันไหนฮาลาลอันไหนไม่ฮาลาลนะครับ ข้อที่2นะครับเชคบอกว่าเราจะยังลงทุนไม่ได้ ถ้าหากว่าเราเนี่ยยังไม่มีเงินออมนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นของการลงทุนเนี่ยหรือว่าบันไดขั้นแรกก่อนที่เราจะลงทุนเนี่ยก็คือการออมเงินนั่นเองนะครับ เพราะว่าการออมเงินเนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่าเราเนี่ยมีเรียกว่าเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน เวลาที่มันเกิดการขาดทุนหรือมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเงินออมตรงนี้แหละจะเป็นตัวที่จะช่วยเหลือเรายามที่เราขาดทุนได้หรือว่ามีปัญหาได้นะครับ ข้อที่3นะครับเชคบอกว่าเราเนี่ยอย่าลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้แล้วก็ไม่มีประสบการณ์ ข้อนี้สำคัญมากนะครับ เพราะหลายครั้งนะครับหลายปัญหาที่เราเจอในปัจจุบันเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เราไม่มีความรู้ในสิ่งที่เราไปลงทุนนั่นเองนะครับ จึงเป็นเหตุให้ เกิดการโดนหลอก เกิดการหลอกลวงต้มตุ๋นต่างๆนะครับ ข้อที่4นะครับเชคบอกว่าการเก็บเงินสดเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีนักนะครับ เชคเนี่ยได้แนะนำให้เราเนี่ยซื้อทองคำแท่งเก็บเอาไว้นะครับ เน้นว่าเป็นทองคำแท่งนะครับ หรือถ้ามีเงินเยอะขึ้นเนี่ยก็อาจจะให้ซื้อเป็นที่ดินเก็บเอาไว้นะครับ และถ้าหากว่ามีเงินเพิ่มมากขึ้นไปอีกเนี่ยก็ให้ทำประโยชน์จากที่ดินที่เรามีนะครับ ไม่ใช่ปล่อยให้ที่ดินนั้นเนี่ยรกร้างว่างเปล่านะครับ อย่างเช่นอาจจะเปิดร้านขายของชำหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่จะทำให้ที่ดินนั้นเนี่ยมีประโยชน์ โดยที่ทำให้ทรัพย์สินนั้นเนี่ยมันกลับมาสร้างรายได้ให้กับเรานะครับ ข้อที่5นะครับเชคบอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเริ่มต้นในการออมเงินได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่แม่บ้านนะครับ ผู้หญิงที่เลี้ยงลูกหรือเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านเนี่ยก็สามารถออมเงินหรือว่าลงทุนได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บรรดาเด็กๆนะครับก็สามารถที่จะฝึกให้มีวินัยในการออมเริ่มออมตั้งแต่ยังเล็กๆนะครับเขาจะได้มีความรู้มีทักษะแล้วก็มีนิสัยในการออมนะครับเมื่อโตขึ้นเนี่ยก็จะได้เป็นคนที่สามารถที่จะออมเงินได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งหรือแม่บ้านก็ตามนะครับแม้ว่าอาจจะมีรายได้จากนะฟะกอของสามีเนี่ยก็สามารถที่จะบริหารจัดการหรือดูแลเงินออมตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับและสุดท้ายนะครับเชคได้ฝากดุอาไว้ให้กับพวกเรานะครับในการที่จะทำธุรกิจหรือการลงทุนต่างๆนะครับ ดุอานี้ก็คืออัลลอฮุมมะบาริกลีฟีศอฟกะติยะมีนีอีกครั้งนะครับอัลลอฮุมมะบาริกลีฟีศอฟกะติยะมีนี ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจหรือทำการลงทุนอะไรต่างๆนะครับเชคก็บอกว่าถ้าอ่านดุอานี้เนี่ยจะทำให้ธุรกิจการลงทุนของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับอินชาอัลลอฮ์สรุปอีกครั้งนะครับ5วิธีลงทุนหรือ ทำธุรกิจตามหลักอิสลามโดยเชคมูฮัมหมัดอันนะควีนะครับเชคบอกว่าข้อที่1ครับโฟกัสการลงทุนที่ฮาลาลเท่านั้นข้อที่2จะลงทุนไม่ได้ถ้าหากว่ายังไม่มีเงินออมข้อที่3อย่าลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้และไม่มีประสบการณ์ข้อที่4อย่าเก็บเงินสดไว้นะครับแนะนำให้เป็นซื้อทองคำแท่งหรือที่ดินและข้อที่5ทุกคนต้องออมเงินไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือแม่บ้านก็ตามนะครับและนี่คือทั้งหมดของ Money Halal Podcast EP นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ